วัย 28 ปีนะครับ ระดับเบอร์ต้นๆของประเทศนี่ก็เจอหมดแล้วครับรายนี้ครับเจริญพรเพชรโพทองครับหรือว่ายอดมนุษย์เดิมครับ ขอบพระคุณนะครับนี่คือบรรยากาศของ มวยรอบอีซูซุครับ ขอบพระคุณ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดรถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กฎหมายเลข 27 ครับ
และในวันที่ 8 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับชาวเพชรบุรีเนี่ยเตรียมตัวเลยครับ กับการแข่งขันไทยไฟท์เพชรบุรีครับณบริเวณอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระนครคีรีนะครับ ก็เชิญเที่ยวเมืองเพชรมาสนุกกับมวยไทยไฟท์ของเราครับกับซูเปอร์สตาร์ทั้งแสนชัยไลออนน้องโอดาวแพร่เขี้ยวเพชร กล้าศึกฟ้าใสครับรวมไปถึงเราจะยกมวยรอบอีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพเนี่ยไปทำการแข่งขันด้วยนะครับ2คู่ด้วยกันเป็นการเจอกันระหว่างทีมภาคเหนือเจอกับอีสานเหนือนะครับ ขุนศึกเล็กกับขวัญแล้วก็ธนูเงินกับชัยบุรีครับ8 มิถุนายนนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกัน เดี๋ยวมาดูครับ จะตีไข่แตกได้หรือไม่ครับทีมภาคกลางอย่างเจริญพรครับหรือว่ายอดมนุษย์เพชรโพทองนะครับ นี่ก็ชนระดับยอดมวย3 พศพันพยัคฆ์มาแล้วลุงนาลายก็ต่อยมาแล้วครับ เจอกับฟ้านิมิตที่ต้องบอกว่าน้ำหนักเอาจริงๆก็ใหญ่กว่าแล้วครับ แต่วันนี้นี่เรียกได้ว่าน้ำหนักเท่ากันครับที่65 กิโลกรัม นี่ครับแข้งซ้ายนี่ยืนคนละทางครับแม่ โอ้ไม่น่าเชื่อครับว่าคู่นี้นี่จะได้ตะบันกันครับ แต่วันนี้เจออุ้ยแม่หมัดขวาฟ้านิมิตนี่หนักแรงนะครับ ส่วนทางด้านเจริญพรนี่ซ้ายเฉียบคมเอาโดนอัปเปอร์คัตอีกต่อยหมัดโอ้มาเป็นชุดครับมาเป็นชุดทางด้าน นักชกอย่างฟ้านิมิต
แข้งซ้ายหวดไปหน่อยครับ สยบความแรงของหมัดครับ วันนี้นี่ภาคคู่นี้นี่ภาคกลางนี่เชียร์มุมดำนะครับ แล้วก็ FC ของภาคตะวันออกก็เชียร์มุมขาวครับ นอกเสร็จมาเล่นในกันบ้างครับนอกเสร็จมาเล่นในกันบ้างครับจังหวะเด้ง เหน็บแต่ละเข่านี่ ได้น้ำได้เนื้อครับ หมัดของฟ้านิมิตน่าสนใจครับส่วนจังหวะแข้งของ เจริญพรครับหลุดไม่ได้ครับ หลุดหลวมไม่ได้เพราะหมัดของฟ้านิมิตนี่รออยู่แล้วครับวงในตีเข้าไป แยกมาแงะมา ค่อยๆขยับฟ้านิมิต เจอแข้งซ้ายเจริญพรครับ หมัดซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายโอ้แล้วเจอหมัดซ้ายบวกเหมือนกัน ลำเลียงเกมใหม่ เดินขยับเข้าไปครับแข้งขวาของฟ้านิมิตครับ หมัดขวาเตะขวาเจริญพรพยายามสอดในตีเข่าซ้ายเอาไว้ครับ
มวยรอบนี้ถ้าชนะน็อก3แต้มนะครับชนะคะแนน2แต้ม ในรอบแรกเนี่ยเสมอแบ่งกันคนละแต้มนะครับยังไม่มียกพิเศษ แล้วก็หาทีมที่ดีที่สุด4อันดับแรกครับเข้าสู่รอบต่อไป ก็เรียกได้ว่าต้องแย่งชิงกันแล้วครับ ต้องดีทุกคนครับดีทั้งทีม มีผ่อนไปบ้างครับซ้ายครับของเจริญพรนี่เอาชื่อจริงมาตั้งเป็นชื่อมวยเลยนะครับเจริญพร แข้งซ้ายซ้ายอีกทีครับแม่ เนี่ยเดินช้านี่อาวุธของเจริญพรเนี่ยจะคล่องกว่าครับ เนี่ยฟ้านิมิตต้องเดินให้ติดครับใช้ความหนัก ผลักออกครับ ผลักออกเนี่ยแม่เข้าไม่ติดนี่เดี๋ยวดูครับซ้าย จะเฉียบคมขนาดไหนเอาแล้วครับแม่เข้าถึงตัวนี่ดันแล้วเสียบ โดนดันครับ โอ้โหยกแรกครับแม่ออกอันไม่หยุดเลยครับพักแป๊บเดียว ดูไฮไลท์กันหน่อยครับนี่จังหวะทิ้งขวาของฟ้านิมิตนะครับโอ้ทิ่มตรงๆครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยถือว่าเดินเกมได้ดุดันเลยครับ วงในเนี่ยต่างคนต่างเด้งตีครับตีเหน็บเข้าชายโครงครับ แต่พอฟ้านิมิตเดินไม่ติดเนี่ยซ้ายของเจริญพรครับ ค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วเลยครับ วงในเนี่ยกดแขนไว้ครับ ดันครับแต่ว่าคนดันไม่ได้ตีนะครับเป็นทางด้านฟ้านิมิตครับ เกมนี่ถือว่ายังสูสีกันมากนะครับ กับคะแนนสำคัญของทั้งสองทีมครับมุมดำเนี่ยภาคกลางยังไม่มีแต้มนะครับ4นัด ขณะที่มุมขาวเนี่ยก็ถือว่าก็ยังต้องการแต้มเป็นที่สุดเหมือนกันนะครับ ทางด้านทีมภาคตะวันออกเนี่ยมี5แต้มครับอยู่อันดับ3
แต่ว่าคนที่ต้องการมากๆในตอนนี้คือเนี่ยครับมุมดำครับ แข่งมา 4-5 นัดครับเขามีแต้มกันหมดแล้วครับเหลือภาคกลางครับ วันนี้เจริญพรจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับขอแต้มหน่อยครับ ขอแต้มหน่อยครับ ฟ้านิมิตบอกว่าไม่ให้ง่ายๆครับเอาเข่าไปก่อนครับเอาเข่าไปก่อนครับ ขยับเข้าไปฟ้านิมิต เจอแข้งซ้ายครับจับได้จะเทไม่ได้เสียบเข่าก็แล้วกันแทงมา แทงคืน แข้งซ้ายครับเจริญพรหมัดซ้ายของฟ้านิมิตครับ แล้วลูกนี้ครับแม่ อาศัยหลักอาศัยเหลี่ยมนะครับเจริญพรหมัดซ้ายหมัดขวาฟ้านิมิตทุบคืน แทงเข่าขวาครับฟ้านิมิต เจริญพรพยายามรวบพยายามมัดพยายามแทงฟ้านิมิตก็แทงคืนครับเข่ามาก็เข่าคืนแล้วครับ แทงเข่าขวาครับตีเข่าขวาคือแทงเข่าซ้ายฟ้านิมิต เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับฟ้านิมิต เจอแข้งซ้ายของเจริญพร หมัดมีไหมหมัดมีไหมเอาแข้งไปกินก่อน แทงเข่าขวาครับแทงเข่าซ้ายกระทุ้งเข้าไป หมัดขวาแทงซ้ายหมัดขวาแทงขวาฟ้านิมิต
มีโดนเข่าแล้วสะดุ้งเหมือนกันนะครับเจริญพร โอ้ดูความแข็งแกร่งของฟ้านิมิตนี่เรียกว่าเดินติดเดินชนตลอดครับ เอาละครับแม่มีโต้เหมือนกันครับเสียบเข่าคืน จับในครับโอ้โหจิ้มเข่าอีกแล้วครับเอาเข่าแลกกันแม่เดี๋ยวดูว่าใครจุกก่อนนะครับจะฟันนี่ยังไม่โดน ฟ้านิมิตเดินติดเครื่องต่อ หาโอกาสเข้าทำครับ โอ้โดนซ้ายไปก่อนครับเตะทำลายจังหวะเอาไว้ เจริญพรวงนอกซ้ายดีครับ มีจังหวะนี้ยกตลอดเอาละครับดอกนี้นี่เข้าลำตัว ฟ้านิมิตถึงตัวแล้วโอ้ยแม่เจอกระตุกเหลี่ยมครับ แม่ล้มลงไปเดินต่อ เดินลุยครับเอาครับต่อยหมัด ต้องให้หลากหลายครับชกที่ไทยไฟท์ลีก ตอนนี้นี่ก็ต้องฝ่าแข้งซ้ายเข้าไปแล้วครับทางด้านฟ้านิมิต วงในแม่ต่างคนต่างคิดตรงกันครับใน
แข้งซ้ายกับหมัดนะครับ แข้งซ้ายของมุมดำครับ หมัดของมุมขาวครับหมัดขวามาแล้วฟ้านิมิต อีกคนนึงก็หมัดแรงนะครับอีกคนนึงก็แหมแข้งซ้ายดีหลักเหลี่ยมดีครับ วงในพยายามเด้งพยายามตีเข้าไปครับพักแป๊บเดียวนะครับ
ดูไฮไลท์กันหน่อยครับจังหวะวงในของฟ้านิมิต วอเทคโนหลวงปู่สวง ตัวแทนทีมภาคตะวันออกนะครับเจอกระตุกเหลี่ยมล้มลงไป แต่ก็มีลูกขยันนะครับเดินชนเดินบู๊ครับไม่สนแล้วครับจะเหลี่ยมจะแข้งอะไรก็แม่ เรียกว่าฝ่าเข้าไปเลยครับ ปลดการแล้วต่อยขวาครับโดนเต็มๆครับทางด้าน เข้าสู่ยกที่ 3 แล้วนะครับ ยกสุดท้าย ย้ำอีกครั้งครับกติกาการให้คะแนนของมวยรอบอีซูซุถ้าชนะคะแนนครับรับ 2 แต้ม ถ้าชนะน็อกนะครับรับ 3 แต้มนะครับ แล้วก็ในส่วนของรอบแรกนี่เสมอก็แบ่งคนละแต้มนะครับยังไม่มียกพิเศษ อ่ะก็เดี๋ยวดูว่าใครครับที่จะได้รับการชูมือ ก็ยังดีคนละแบบอยู่นะครับ ฟ้านิมิตก็เดินเข้าทำ ขณะที่เจริญพรนี่เน้นซ้ายครับเดี๋ยวดูว่ายกนี้นี่ ซ้ายจะจัดจ้านขนาดไหนครับแล้วก็ที่สำคัญนี่จะมีจุดเปลี่ยน จังหวะนับน็อกให้เห็นหรือไม่ครับอ่ะติดตาม
ขึ้นคอแล้วเสียบไปเสียบคืนครับ เดินเข้าหาครับซ้ายหลบได้เตะขวาเจาะล่างคืนครับฟ้านิมิต แข้งซ้ายของเจริญพร ฟ้านิมิตขยับเข้ามาต่อยหมัดนี่คล่อมไปตีเข่า พยายามจะแหมแต่งตัวนานกรรมการจับแยกเลยครับ แข้งซ้ายของเจริญพร ฟ้านิมิตแข้งขวาเจริญพรจับจะเกี่ยวจะเทแต่ว่าแม่ ฟ้านิมิตแกชิงล็อกคอไว้ก่อนครับ ไม่ยอมให้ตัวเองนี่โดนเทแล้วก็ล้มลงไป ดันครับแทงเข้าไปครับแทงคืนมา ได้ไปคนละเข่า ข้างเชือกก็แยกออกมาก่อนแล้วครับ อ่ะยังไงดีครับ พยายามจะกระโจนโยนเข่าเข้ามาฟ้านิมิต แต่ว่าจังหวะโยนเข้ามาก็ยังโดนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับ เจริญพรขยับบ้างครับขยับเดินเกมบ้างครับแต่ถอยอยู่นานขอเดินบ้างขอเดินบ้างอ้าวหมัดซ้ายต่อยเข้าไป ปรับแผนเปลี่ยนเกมครับจากถอยมาเป็นเดินเข้าหาครับเจริญพรครับ คิดช้าทำช้าไม่ได้คิดช้าทำช้าไม่ได้เตะซ้าย แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับแม่ <laughs> ไปเฉียวกระจับครับ อาจจะมีจุกนิดๆเสียดหน่อยๆครับ ขยับคืนครับฟ้านิมิต ทำอะไรกันไม่ได้ก็ต้องแยกแล้วก็มา ค่อยๆลำเลียงเกมทำเกมกันใหม่ แข้งเกี่ยวได้เกี่ยวได้ แยกดีกว่าครับ เดิน3 ก้าวเดี๋ยวจะเป็นไถนาเดี๋ยวจะเป็นผิดกติกาเสีย แข้งซ้ายของเจริญพร ตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับภาคกลางครับ ภาคกลางยังไม่มีแต้มครับ ตอนนี้ก็ฝากผีฝากไข้ไว้กับมุมดำอย่างเจริญพรแล้วครับ ขยับถีบเข้ามาครับฟ้านิมิต หมดยกสุดท้ายครับ
เดี๋ยวมาลุ้นคะแนนกันนะครับ ว่าทีมภาคกลางจะได้แต้มสำคัญตรง ขยับแต้ม ไปเบียดอันดับบนๆนะครับ ไฮไลท์ที่ทีมงานเราตัดมาให้ดูครับเนี่ยจังหวะเสียบเข่า แลกกันนะครับ ก็พยายามจะเดินครับในยกสุดท้ายของเจริญพรครับโอ้แต่โดนขวานี่โต้เข้าไปครับ ต่อยเข้าเบ้าตาเลยนะครับ ทีบสกัดแล้วซ้ายครับแหมเฉียร์กระจับเล็กน้อยครับ แข้งซ้ายของเจริญพรครับ ก็ดูว่าต้องปรับตัวกับการชก
เอาละครับผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วนะครับ And the winner is เสมอ Draw เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองทีมทำคะแนนไป 1 คะแนนทำให้ทีมภาคตะวันออกได้เป็น 6 คะแนน และทีมภาคกลางได้ 1 คะแนนเป็นคะแนนแรกครับผม